สวีดัสสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยครับผม ก็ขอสวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราพามาชมบรรยากาศที่น้ำตกเขาชะเมาฮะ เราก็มาถึงจุดหมายอีกหนึ่งสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง เขาบอกว่าบนน้ำตกมีเซเว่นมีจริงหรือเปล่าลองไปรับชมกันครับ ไปฮะ ไปรับชมน้ำตกอันงดงามบนว่าจะมีกี่ชั้นนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ รับชมน้ำตกกันฮะ วันนี้ผมจะพามาทัวร์ฮะ ความงดงามของน้ำตกเขาชะเมากันครับผม ก็จะพามาเที่ยวตามเช่นเคยครับผมไปดูกันเลยครับไอ้ฮะไปรับชมกันครับ บรรยากาศด้านใน ก็นี่บริเวณลานจอดรถของน้ำตกครับ พามาชมอัน พามาสัมผัสกับป่าและธรรมชาติอะที่อุทยานน้ำตกเขาชะเมาเนี่ยทางเข้า ก็ประมาณนี้พามาท่องเที่ยวพามาเดินสัมผัสกับธรรมชาติครับผมทางขึ้นน้ำตกมีสิ่งกฎข้อห้ามก็ประมาณนี้นะสถานที่ท่องเที่ยวหรืออุทยาน เขาบอกว่า ขึ้นไปข้างบน มีเซเว่น มีเซเว่นจริงหรือเปล่าพูดเล่นนะครับไม่มีหรอกครับที่นี่เซเว่น <laughs> เราก็พูดไปงั้นแหละครับผม เราพามาสัมผัสกับธรรมชาตินะ อันน่าร่มรื่นร่มรื่นมากค่ะธรรมชาติ ที่น่าหลงไหล นี่ก็จะเป็นแผนทางแผนผัง ของน้ำตกชั้นต่างๆ เนี่ย ไปยันชั้นสุดท้ายชั้นที่เจ็ด ไปครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะเป็นจุดอันซีน แค่ไหน ของการท่องเที่ยวฮะ พามาสัมผัสกับธรรมชาติอีกแล้ว เดินชมจุดต่างๆไปครับผม กับการท่องเที่ยวนะ ไปฮะรับชมกันไป เรื่อยๆครับผม นี่แล้วก็อยู่ที่น้ำตกเขาช่อเมา พามาชมความงดงามอลังการของน้ำตกฮะว่าจะ เป็นจุดอันซีนแค่ไหน จะสวยแค่ไหนครับผมไปฮะ ไปรับชมกันเลยฮะ กับบรรยากาศ ที่ร่มรื่นนะ
แต่ต้องจบ
จุดป่าช่วงนี้ก็อาจจะมีน้ำเยอะหน่อยนะ นะเราก็อยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย ช่วงนี้เขาบอกว่าสวยงามมากน้ำตกเพราะน้ำมัน กำลังเพิ่งจะ ช่วงนี้มีน้ำ บรรยากาศทางเข้าร่มรื่นนะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะฟังเสียงฮะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว หลังจากที่ ลานจอดรถก็เดินเข้ามาไม่ไกลนะก็ถึงน้ำตก ฟังเสียงครับ ก็จะพามาสัมผัสกับธรรมชาติอีกตามเช่นเคยครับผม นี่ฮะก็ เราก็จะเดินเข้าสู่เขตน้ำตก แล้วฮะ บอกว่าโปรดระวังหินลื่น ช่วงนี้ก็อาจจะมีได้นะเพราะว่ามัน เพิ่งจะหมดฝนไปครับผม วันนี้เป็นวันธรรมดา อาจจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ บรรยากาศเงียบสงบ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลครับผมช่วงนี้ แต่เราพามาสัมผัสกับธรรมชาตินะ นี่ขึ้นมาก็จะเจอ ศาลเจ้าพ่อทอง ก็ เที่ยวเล่นกันได้มากราบขอนะมาฟัง ความงดงาม ศาลเจ้าพ่อทอง มาวันธรรมดาผมไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่เราจะพามา ชมความสวยงามของน้ำตก ไปเดินชม บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ มาวันธรรมดาเงียบสงบมาก ถ้าอยาก มาแบบวันที่ มีนักท่องเที่ยวเยอะๆต้องมาเสาร์อาทิตย์ครับ บรรยากาศสงบ ร่มรื่น อย่างนั้นน่าหลงไหล กับการท่องเที่ยวครับ นี่ครับเราก็จะถึงทางขึ้น สู่น้ำตกชั้นต่างๆครับผมนี่ ชั้นแรก นู่นฮะวังหนึ่ง วังมัจฉาวังมรกต วัง ไทรงาม ผากล้วยไม้ ช่อง ไปฮะเดี๋ยวไปเราชมด้านบนกันเลย ไปเดินไปเรื่อยๆครับผมว่าจะเราจะมีเราจะพาไปวิชิต ด้านบน กับทางกับน้ำตกหกสายเขาบอกว่าด้านบนมี เซเว่นจริงหรือเปล่าลองไปพิสูจน์ไปพิสูจน์กันครับ นะ กับการมันเยือนชมน้ำตก พามาฝ่าดูความงดงามกันครับ พามาสัมผัสกับธรรมชาติ นะเราก็ยังอยู่ในป่าและเขา ที่น้ำตกเขาชะเมาครับผม มาสัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นครับผม เนี่ย ต้นยางกรอง ต้นใหญ่มากครับผมต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มาก เนี่ยทางขึ้นก็จะประมาณนี้เลย พามาท่องเที่ยวพามาสัมผัส กับธรรมชาติอันร่มรื่นนะ วันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะแต่ก็ยังมีครับผมมีขึ้นมา เป็นธรรมชาติจริงๆ นะ การเดินชมธรรมชาติครับ ฟังเสียงนกเสียงไม้ไปเรื่อยครับ บวกไปด้วยเสียงน้ำตก บอกเลยว่า สดชื่นมากครับผม ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบ เป็นธรรมชาตินะใครที่ชอบแบบธรรมชาติก็ขอนำเสนอครับน้ำตกเขาชะเมา ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์ค ของจังหวัดระยองก็ว่าได้ครับ งดงามฮะ แต่ละจุดแต่ละชั้นของน้ำตก เป็นชั้นๆเลยครับผม บรรยากาศสวยงามมาก ลองมาสัมผัสกับธรรมชาติกันดูครับผม กับการเดินท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุด ของจังหวัดระยองครับผมวันนี้เรามา พามาเที่ยวในจังหวัดระยองนะ ระยองก็ไม่ได้ดีมีดีแค่ทะเล ยังมีน้ำตกสวยๆให้ได้ ชมและมี ภูเขาหินปูนให้ได้ดูกันครับ ลองมาสัมผัสกันครับ การเดินทางก็ไม่ได้ไกลจาก เขตตัวเมืองมากเท่าไหร่ เพื่อมารับชมบรรยากาศอันงดงาม เราจะเดินเดินขึ้นไปดูด้านบนกันก่อน ว่าจะมีความงดงามแค่ไหน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอ ฝาก กดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอไม่บายไปก่อน